เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก
คำคำเดียวที่ทำให้ทั้งชื่นใจ และทำให้เสียใจ มากมายเท่าๆกัน แต่คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้อย่างนั้นคือคำว่ารักคำเดียวที่ต้องการ
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ เลยยอมให้แต่เขา
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหมคนดีที่คิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มี
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มีแค่นี้ที่อยากขอ เธอ
เฮ้ยแก ซีรีส์ที่ฉันแนะนำแกได้ไปดูป่ะ
ยังเลย
พระเอกโคตรดีเลย
จริงเหรอ
เออเรื่องนั้นอะโคตรดีเลยพระเอก
เฮ้ยมุกระวัง มุก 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 ไข่มุก ไข่มุก
ฮะ
เป็นไรเจ็บบ้างไหม
นี่ นาย เดินชนฉันแล้วยังไม่ขอโทษฉันอีก มีหน้ามีเป็นสื่ออีกนะ
นี่เธอ เธอเดินมาชนฉันแล้วยังให้ฉันขอโทษเธออีกเหรอ
อีคิน เกิดอะไรขึ้นวะ
เปล่าไม่มีอะไรอ่ะ เข้าเรียนเถอะ ไป
นี่ เดี๋ยวก่อนฟ้าเดี๋ยวขอด่านี่ก่อน นี่จะไปไหนเดี๋ยวก่อนมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เราเรียนกฎหมาย
จริงเหรอ
ใช่
เออ แกเออแต่ว่าซีรีส์ที่ฉันให้แกไปดูได้ปะพระเอกอย่างเยี่ยมอ่ะหวังว่าจะเจอพระเอกเหมือนในซีรีส์บ้างนะ
ชั้นสามค่ะ
จะได้เจอใครบ้างอ่ะ เฮ้ยแกต่อไปวิชาโรงเรียนที่ไหนอ่ะ
อืมไปตึกนี้แหละมั้ง
แกแล้วห้องเรียนอยู่ตรงไหนอ่ะห้องของอาจารย์เลยนะนพ
อาจารย์นพดลอ่ะ
เออนั่นแหละอยู่ตรงไหนอ่ะ
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
เดี๋ยววิชาอาจารย์นพดลนี่เรียนห้องไหนนะ
เดี๋ยวเราขอดูตารางแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
น่าจะห้องนี้
เฮ้ยมุก
เอามุก
แกเรียนตึกนี้ด้วยเหรอ
เออนั่นแหละมาเรียนวิชารวมของของอาจารย์เลยนะฟ้า
อาจารย์นพดล
เอออาจารย์นพดลกฎหมายพวกเธอเรียนปะ
ใช่เหมือนกันเลย
อ้าวเรียนเหมือนกันเลยเหรอเอ้ยดีเลยนี่แนะนำก่อนนี่ฟ้าน้ำฟ้าเพื่อนสนิทฉัน
สวัสดีน้ำฟ้า
สวัสดีฟ้า สวัสดีนะ
โอเค ป้างั้นเราไปเรียนด้วยกันเลยไหม ไปไป โอเคปะ เรียนห้องไหนวะว่าแต่
นั่นน่ะสินี่ก็กำลังหา
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้ พบกับอาจารย์นพดลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นกันเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะเลิกเร็วนิดหน่อยนะครับพอดีว่าครูมีธุระต่อนะครับ
คนเนี้ยโคตรหล่อเลย
นี่เพื่อน พวกเธอสองคนอยู่กันเฉยๆไม่เป็นหรือไง
นี่นายเมื่อกี้ชนฉันไม่พอยังไปด่าฉันอีกเหรอนี่
อ้าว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 เกิดอะไรขึ้นนักศึกษาเรียนก่อนนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
ครับผมเรียนก่อนเนาะ เดี๋ยวก็เลิกแล้ว อ่ะมาต่อกันเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเราไปร้านหน้าปากซอยดูไป
โอเคได้
เฮ้ยห้องสมุดเหรอ
ใช่ไปหาอะไรนะ ข้อกฎหมายที่อาจารย์ให้แล้วก็ไปกินข้าวกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปห้องสมุดก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปกินข้าวโอเคไป
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เฮ้ย นี่เธออีกแล้วเหรอ
นี่ก่อนด่าฉันอะไม่ช่วยฉันได้เหรอ เจ็บหมดแล้วเนี่ย
หยุดก่อน แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าการกระทำเช่นนี้มีข้อหาหรือฐานความผิดอย่างไรบ้างค่ะ ข้อหาหรือฐานความผิดที่หนึ่งขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่น มาตราที่กำหนดความผิดและโทษ ได้แก่ มาตรา สี่สิบสาม วรรค แปด และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรค สาม นั่นเองค่ะ อัตราโทษ จำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะ ข้อหาหรือฐานความผิดที่สองขับรถโดยประมาท อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สิน มาตราที่กำหนดความผิดและโทษ ได้แก่ มาตรา สี่สิบสาม วรรค สี่ และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ อัตราโทษ ปรับตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท นั่นเองค่ะ และข้อหาหรือฐานความผิดที่สามขับรถฝ่าฝืนสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรที่ติดตั้งไว้ที่วงเวียน มาตราที่กำหนดความผิดและโทษ ได้แก่ มาตรา เจ็ดสิบสาม วรรค หนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั่นเองค่ะ อัตราโทษ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึกเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูคู่รักที่หวานที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้เราไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับคู่รักที่หวานที่สุดในโลกนะครับมองกล้องหน่อยสิเธอ
เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าถ่าย อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เหมือนในนิยายเป๊ะ
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนนี้ที่คิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักไได้ไหมคนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มีแค่นี้ที่อยากขอ เธอ